แบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆ เรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ จากแบบรูปจงหารูปที่หายไป เราจะสังเกตว่ารูปแรกเป็นรูปวงกลมสีฟ้า ต่อมาเป็นวงกลมสีเทา ต่อมาเป็นวงกลมสีขาว แล้วก็กลับมาเป็นวงกลมสีฟ้า วงกลมสีเทา และวงกลมสีขาว เราสังเกตชุดที่มันซ้ำกันไหมครับ ใช่แล้ว ชุดที่มันซ้ำกันก็จะเป็นวงกลมสีฟ้า วงกลมสีเทา วงกลมสีขาว ดังนั้น รูปที่หายไปคือรูปอะไรเอ่ย ใช่แล้วครับ มันก็คือรูปวงกลมสีฟ้านั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยครับ จากแบบรูปจงหารูปที่หายไป เราจะเห็นได้ว่า รูปแรกจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปต่อมาเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยม รูปต่อมาเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็กลับมาเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปเจ็ดเหลี่ยม และรูปสามเหลี่ยม เราสังเกตเห็นแบบรูปที่มันซ้ำกันไหมครับ ใช่แล้ว แบบรูปที่มันซ้ำกันก็คือรูปสี่เหลี่ยม รูปเจ็ดเหลี่ยม และก็รูปสามเหลี่ยม ดังนั้น รูปที่หายไปคือรูปอะไรเอ่ย ใช่แล้วครับ มันก็คือรูปเจ็ดเหลี่ยมนั่นเอง